มีจุดเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาการของบริษัทอย่างไรบ้างคะ
คือต้องบอกว่า Fly Now เกิดขึ้นมาสาม สามสิบสาม ปีละ ก็เริ่มจากธุรกิจขนาดเล็กจริงๆ เรา เราไม่ได้มีเงินทุนเยอะ แล้วเราก็เป็นคนซึ่งไม่ได้เรียนจบทางด้านแฟชั่นดีไซน์มา แต่อาศัยว่าเรารักสนใจเรื่องแฟชั่น เป็นคนชอบแต่งตัว เราก็คิดว่าเออถ้าเราทำธุรกิจแฟชั่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็เคยเป็นลูกน้องในวงการแฟชั่นมาสัก สองสาม ปี หลังจากนั้นก็คิดว่าเออมันมันน่าจะทำเองได้นะครับ ก็เลยรวบรวมเอาพลพรรคที่ช่วยๆกันมา ยุคเริ่มต้นเนี่ยเรามีคนไม่ถึง สิบ คนนะก็เป็นบริษัทเล็กจริงๆ คือผมมีความเชื่อว่าถ้าคุณยังไม่แกร่งหรือยังไม่รู้อะไรอย่างลึกซึ้งเนี่ยเราควรจะทำงานจากเล็กมาหาใหญ่ เพื่อจะให้ถ้ามันผิดพลาด มันก็ผิดพลาดแล้วเสียหายไม่เยอะ การที่จะทำอะไรใหญ่ๆ โดยที่รู้ในเพียงทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่พอ ฉะนั้นการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ การทำงานด้วยตัวเราเองเนี่ยผมว่ามันจะสอนเราเยอะนะครับ ฉะนั้นในการเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีคนร่วมงานอยู่เนี่ยไม่ถึง สิบ คน ก็อยู่กันฉันพี่น้องนะครับ ก็ช่วยกันทำแทบจะไม่มีว่าใครต้องอยู่ตำแหน่งอะไร ผมเองในฐานะหัวหน้าทีม ก็ต้องบอกว่าทำทุกหน้าที่นะอะไรทำได้เราก็ต้องทำ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญกับบริษัทขนาดเล็กคือต้นทุนนะถ้าเรามัวแต่ไปแบกต้นทุนเยอะๆ สุดท้ายก็ไม่เหลือกำไร เราสังเกตดูอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหรืออย่างเกาหลีเวลาผมไปทำธุรกิจด้วยเนี่ย <coughs> เราแปลกใจมากเลยคือคนมารับเราก็คือ ซี อี โอ ที่สนามบิน มาถึงออฟฟิศเขาก็ชงกาแฟให้เราทาน แล้วก็เวลาไปทำงานเขาก็ไปทำงานกับเรา แล้วก็มีพนักงานเล็กๆอีกสองคน ไม่น่าเชื่อว่าเขาสามารถทำงานระดับหลายๆร้อยล้านได้โดยคนหนึ่งคน มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วคนหนึ่งคนสามารถทำอะไรได้เยอะนะในระบบฝรั่งบางครั้งมันเป็น functional ค่อนข้างเยอะ คือเป็นฝักเป็นฝ่าย แต่เพราะว่าวิธีการที่ดีคือควรจะต้องผสมผสานนะ Fly Now เกิดขึ้นท่ามกลางความคิดว่าเราอยากจะสร้างแบรนด์ที่เป็นของคนไทยนะชื่อ Fly Now ก็คงเป็นชื่อที่วันนี้คุ้นหูกันแล้วนะฮะ Fly ก็เหมือนกับว่าเราบิน แล้วก็ now คือปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันมันเป็นอนาคตของอดีต แล้วมันก็เป็นอดีตของอนาคต <coughs> เราพยายามนึกอยู่เสมอว่าเออชีวิตมันจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม
นะฮะผมเป็นคนที่ไม่ได้หลงอดีต ไม่ได้เศร้ากับอดีต ไม่ได้ภูมิใจหรือทะนงตัวกับอดีตในความสำเร็จ แต่ชอบเห็นอดีตมันคือบทเรียนที่ดีสำหรับชีวิต
อืม
แล้วก็ทำวันนี้ให้ดี ภายใต้เรื่องราวเท่าที่เรามีประสบการณ์ อนาคตก็วางไว้เป็นโครงเป็นทิศ แล้วก็หวังว่าบริษัทที่ดีต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ทุกขณะ
อืม
นะฮะฉะนั้นองค์กรเราก็วันนี้ก็ถือว่าน่าจะใหญ่ แต่เราพยายามทำงานให้เล็ก
อืม
กระชับ แล้วตำแหน่งงานของเราก็มีชั้นน้อยมากเลย คือวันนี้ผมเป็นระดับผู้บริหารสูงสุด แต่เราก็ยังยินดีนะฮะที่จะพบปะพูดคุยนะเราแบ่งเวลาคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้คนในองค์กรเนี่ยผมว่ามันเป็นมิตรภาพที่สวยงาม
อืม
แล้วก็จะขับเคลื่อนองค์กรได้ได้ได้อย่างดี ไม่ว่าจะมีปัญหาหนักเบาแค่ไหน
อืม
ผมว่านี่คือความน่ารักของคนไทยนะคือถ้าเรามีใจที่ที่มีต่อกันแล้วเนี่ยอะไรเราก็ทำสำเร็จ คือผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมันถ้าภาษาอังกฤษคือมันเป็น passion ถ้าภาษาไทยมันก็อาจจะเป็นความปรารถนาความความตั้งใจอย่างแรงกล้านะหรือความมุ่งหวังที่จะไปให้ถึง ผมแค่คิดว่าเออวันนี้เราทำแบรนด์ไทย แล้วก็สักวันหนึ่งคนจะมีคนไทยรู้จัก
อืม
ที่สุดเราก็ทำมันสำเร็จ แล้วเราก็คิดต่อว่าเอ๊ะถ้าเราทำมันสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็ควรจะทำให้ชาวโลกได้รู้จักแบรนด์นี้
อืม
มันก็เป็นเป็นความตั้งใจจริงๆนะ ที่อยากจะเห็นแบรนด์ไทยเราเป็นหนึ่งในตัวแทนของคนของเราของประเทศของเรา
ของเรา
แล้วก็นำพาแบรนด์ของเราเนี่ยโกอินเตอร์ให้ได้
อืม
ที่สุดมันก็ต้องบอกว่าตื้อ
อืม
นะไปเสนอพอร์ตกี่ทีเขาก็บอกประเทศไทยมันยัง standard ยังไม่ได้นะ
อืม
เรายังเป็นประเทศที่ถูกจับตามองในฐานะแบรนด์ซึ่ง
อืม
ขอโทษชอบก๊อปปี้อยู่
อืม
ก็มันก็อืมแต่ขณะเดียวกันเราก็เป็นคนไทยกลุ่มหนึ่ง Under Brand Fly Now ที่ อยากจะขอไปมีส่วนร่วม นะในการมีกิจกรรม London Fashion Week อะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องในอดีตที่นาน แต่ว่ามันเป็นความนานที่มันประโยชน์ต่อชีวิตเรามาก เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เห็นโอกาสในระดับสากลเนี่ยเราก็คง ไม่ได้รู้ว่าการทำแฟชั่นในระดับ World Class เนี่ยมันทำยังไง ที่สุดเราก็มีความตั้งใจ นะฮะมันเป็น passion อันแรงกล้า แล้วก็เป็นความปรารถนาของคนในทีม <coughs> ก็ก็สำเร็จ ก็คือเรามีโอกาสเข้าไปทำงานที่นั่น อยู่สัก หกเจ็ด ปี นะก็ถือว่าเป็นงานหนักมาก แล้วเราก็ประสบผลสำเร็จมากในแง่ของชื่อเสียง แต่ในเชิงธุรกิจเนี่ยมัน เรายังไปไม่ถึง นะฮะมันดีแต่ว่ามันเจอวิกฤต สี่สิบ พอดี นะซึ่งมันเป็นวิกฤต crisis ที่หนักมาก เราก็เลยต้องกลับมาที่จะฟื้นฟูองค์กรของเราในประเทศให้แข็งแรง แต่ว่าวันนั้นมันสอนเรามาก วันนั้นมันทำให้เรารู้จักว่าธุรกิจระดับ World Class เป็นยังไง เรามี connection ที่ดีในระดับ ต่างประเทศ เราได้ฝึกเด็กของเราให้รู้จักการเย็บเสื้อผ้า การทำ pattern เพื่อให้ นานาชาติยอมรับ เรามีโอกาสได้ขายไปยัง ช็อปชั้นนำทั่วโลก นะมากกว่า สามสิบ ประเทศ มันก็น่าจะเป็นความภูมิใจนะ แล้วก็ความภูมิใจอันนี้ผมคิดว่ามันมันเป็นรางวัล ของชีวิต ของครอบครัว Fly Now ทุกคน แล้วก็อาจจะรวมถึงคนไทย
เรามี
นะ เพราะว่าผมตระหนักว่าเราเป็นคนไทย เราเราเชื่อว่าฝรั่งเขาเก่งกับเรา เขาเริ่มต้นก่อนเรา แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าเราจะเก่งสู้เขาไม่ได้ และผมก็ไม่เชื่ออีกว่าวันหนึ่งเราจะเก่งกับเขาไม่ได้ คือ ต้องบอกว่า ผมโชคดี ที่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก เคยถามชีวิตว่าวันนี้เราเดินทางมา เลยจุดกึ่งกลางของชีวิตละ คือเราห้าสิบกว่าแล้ว เรารู้สึกยังไงกับชีวิตที่เดินทางมา ผมต้องบอกว่าผมรักตัวผมมากเลย ผมรักวิถี ผมรักเส้นทางของผม สิ่งที่ผมรักคือผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักอะ มันมีเรื่องจำนวนเยอะในชีวิตของคนเรานะที่ทำไปแต่ไม่ได้รัก ผมรักอาร์ต ผมรักการดีไซน์
อืม
ผมรักที่จะสร้างสรรค์งาน และผมก็ได้ทำมัน จนกระทั่งวันนี้ผมก็บางครั้งก็แยกไม่ได้นะว่าอะไรคืองาน
อืม
อะไรคือ hobby ผมคิดว่าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วผมก็มีชีวิตหมุนเวียนกับสิ่งเหล่านี้ แล้วมันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าเมื่อเราได้มีโอกาสในชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย ผมว่ามันมีกำลังที่ยิ่งใหญ่ ถามว่าชีวิตเคยเจอปัญหาไหม เคยท้อไหม เคยเจออุปสรรคมากมายไหม ก็ต้องบอกว่าแบรนด์นี้มันเกิดขึ้นมา สามสิบ กว่าปีแล้ว มันไม่ได้เป็นแบรนด์เพิ่งเกิดมา สามสี่ ปี มันเคยรุ่งโรจน์แล้วมันก็ตกต่ำ แล้วมันก็รุ่งโรจน์แล้วมันก็ตกต่ำ <coughs> ถึงวันนี้เราคิดว่าทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความสวยงามของชีวิตนะ ในวันที่เราหนุ่มกว่านี้ เราก็คิดว่าเรามีความทุกข์นะ ในปัญหาหลายๆเรื่อง แต่วันนี้เราคิดว่าถ้าไม่มีไม่มีความทุกข์อ่ะ มันจะมีวันนี้ได้ยังไง
อืม
ผมเชื่อว่าความทุกข์อ่ะคือความสวยงามของชีวิต ความทุกข์คือโจทย์ที่ทำให้เราเข้มแข็ง ถ้าสามารถตอบโจทย์นั้นได้ ขณะเดียวกันชัยชนะ ถ้าเราไม่เข้าใจมัน มันก็คือความประมาทของชีวิต ผมมักจะมองอดีต <coughs> แล้วก็มองเรื่องหลายเรื่อง ทั้งสุขและทุกข์ ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าสำหรับชีวิต เป็นเพียงแต่ว่าเราจะเอาสิ่งที่ไม่ดีมากัดกินหัวใจ คุณต้องมีสิ่งที่ดี มีความคิดที่บวก ก็คือ positive thinking มาทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีพละกำลังอยู่ตลอดเวลา อย่าพยายามนำเรื่องที่มันเศร้าหมอง เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว มากัดกร่อนหัวใจนะฮะ เมื่อมันคิดได้อย่างนี้เราก็เริ่มฝึก ฝึกตัวเอง แล้วก็คิดว่าทุกความทุกข์ ทุกปัญหา ทุกอุปสรรค นั่นคือการสอบไล่ครั้งใหญ่ของชีวิต
อืม
และถ้าเราเรียนรู้มันได้อย่างถี่ถ้วน ได้อย่างครบถ้วน จนถึงชั้นปัญญา เพราะว่านี่แหละคือคุณค่าของการที่เราได้ทำงานและคุณค่าของชีวิต ก็เลยอยากจะบอกคำนี้ว่ามันไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม แล้วก็ไม่รู้จะท้อไปทำไม เมื่อเรามีความคิดอย่างนี้แล้วก็จะสอนคนในองค์กร ว่าอย่าท้อ จงมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ มันเป็น asset ที่ยิ่งใหญ่นะของชีวิต และเมื่อคุณนำมาใช้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะรู้ว่ามันคือสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็ก็ดี มันก็เลยทำให้เรากล้าจะทำอะไรมากขึ้น กล้าที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เขาลองนะฮะ ไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้ บอกเขาอย่างเดียวถ้ามีชีวิตอยู่
อืมมันก็เป็นประสบการณ์
อ่า ฉัน ถ้าเธอเจ็บ ฉันจะแบกเธอกลับมา ถ้าเธอตาย ฉันก็จะทำจัดงานให้เธออย่างสมบูรณ์แบบ ผมคิดว่ามัน มันสวยงามอ่ะ
อืม
แล้ววันนี้มันไม่ใช่ว่าเราเป็นครูบาอาจารย์ เด็กก็เป็นครูบาอาจารย์เรานะ ขบวนการเรียนรู้วันนี้มัน มันสวยงาม ผมมีเด็กรุ่นใหม่อายุ ยี่สิบ กว่า เราคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน บางครั้งผมยังแซว เออ ผมอยากไปที่เขาไปนั่งกินเหล้ากันน่ะ ผมอยากจะไปกินเหล้ากับเขาด้วย ได้ไหมอะไรเงี้ย บางคนก็บอก อืม เกรงใจ บอกไม่ต้องเกรงใจหรอก เพราะวันนี้ความร่วมสมัย การเชื่อมโยงทุกๆเจน ผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่แก่ อายุมันก็เดินทางไป ความคิดเรามันสดเสมอ แล้วโลกใบนี้มันพูดง่ายว่ามันแพ้กันที่ว่าใครเร็วกว่ากัน
อืม
นะ ใคร support สิ่งที่มันใหม่กว่ากัน แล้วก็สิ่งนั้นคือความต้องการของผู้บริโภค ถ้าคุณทำได้ ผมเชื่อคุณก็จะอยู่ได้ตลอดนั่นแหละ คือผมว่าปัญญาสำคัญที่สุด คือคนที่หลงอดีต ก็จะกลายเป็นคนที่เป็นอดีต แต่ผมคิดว่าเราไม่ได้หลงอดีต
อืม
แต่เราคิดว่าอดีตนะคือสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ อดีตมันสอนอะไรเราเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับมัน เราต้องเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธ ว่าเรามีจุดอ่อนอะไร เรากำลังสู้คู่แข่งตรงไหนไม่ได้ คนที่ไม่ยอมรับจุดอ่อนของตัวเองและองค์กรเนี่ย เพราะว่ายังไงก็ไปไม่รอด
อืม
เพราะว่าเราต้องยอมรับจุดอ่อนนะ เราจะภูมิใจกับจุดแข็งของเรา เพื่อเป็นความรู้สึกดีๆ ก็มีเหอะ แต่ว่าเราต้องสำรวจความบกพร่อง สำรวจจุดอ่อน สำรวจการแข่งขัน ว่าทำไมเรามีอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องบ้าง
อืม
และเมื่อเรารู้ทุกคนในองค์กรต้องรู้ ทุกคนในองค์กรเมื่อรู้แล้วเนี่ยคุณต้องหาแนวทาง ที่จะทำให้เราเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นเบสิกง่ายๆนะในการตลาด เราว่ากันว่ามันมีคนทำกับคนซื้อ ถ้าเราทำอะไรให้คนซื้อเขามีความสุข มากกว่าคนอื่น แน่นอนเราต้องขายได้ ถ้าเราทำอะไรให้คนซื้อเขารู้สึกว่าเราคือคนที่โดดเด่นที่สุด เขาก็มาซื้อเรา ก็คือทำให้เขาพอใจสูงสุด ขณะเดียวกันเราก็ต้องมาดูว่าอะไรบ้างล่ะ คือสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าเราไม่พึงพอใจ เรื่องนี้ผมคิดว่าผมสอนตัวเองเสมอ และผมก็สอนคนในองค์กรของผมเสมอ และผมก็สอนให้เห็นว่าโลกมันเปลี่ยน ถ้าเราไม่ทันโลกใบนี้ เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องอยู่เป็นอดีต มีคนหลายคนอยากจะบอกให้ผมเป็นเลเจนด์เป็นตำนาน <laughs> ผมว่าอย่าเพิ่ง ผมยังไม่อยากเป็นตำนาน ผมยังยังยังทำงานอยู่ ผมยังสนุกสนุกแล้วก็ก็คงจะทำงานไปตลอดชีวิตนะ
อืม
<coughs> เคยคิดว่าจะภูมิใจว่า retire หนุ่มหน่อย มันจะดูเท่ แต่ไม่รู้จะ retire ไปทำไม
ยังสนุกอยู่ตรงจุดนี้
นะเพราะว่าเราทำงานตามความเหมาะสมของอายุดีกว่า
อืม
วันหนึ่งเราอายุมากขึ้นเราก็เป็นท่านกูรูเป็นโค้ชซึ่งวันนี้ก็เป็นโค้ชแล้ว เป็นโปรดิวเซอร์เรามีความสุขกับการเจียระไนเด็กรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหน เราคิดว่าวันหนึ่งเราทำให้เขาโตได้ เราทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ มันก็เป็นหน้าที่ที่ดีแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า <coughs> การที่เราอยู่ได้ถึงวันนี้ ตรงนี้ผมว่าเป็นประเด็นหลัก
อืม
นะ ก็คือจะไงก็แล้วแต่เราต้องไม่ตกยุค เราต้องมีเรื่องใหม่ๆ แล้วก็เราทำเสื้อมาสาม สามสิบกว่าปีเนี่ย ผมว่ามันเราก็เก๋าอะนะ ไม่ได้เก่านะ คือเราเก๋า ฉะนั้นถ้าเราเติมเรื่องใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ผมว่าเราต้องได้เปรียบสิ
อืม
ใช่ไหมฮะ เราไม่ปฏิเสธเรื่องใหม่เลย แล้วเราก็ไม่อยากให้เด็กของเราปฏิเสธเรื่องเก่าด้วย ฉะนั้นเราสองเรื่องนี้มารวมกันเนี่ย ผมว่ามัน มัน มันต้องได้เปรียบอะ
อืม
นะครับคือในวันนี้มันต้องบอกว่าประเทศเรามันกำลังหาจุดสักจุดหนึ่งนะ ที่จะทำให้ประเทศนี้มันมีความแข็งแกร่ง ในแผนระยะยาวผมก็คิดอะไรเยอะ แต่ว่าเราเจอปัญหา สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้เราคิดว่าจง จงเก็บเรื่องดีๆไว้ในใจที่มันเป็น mission ใหญ่ๆนะ แผนระยะยาว สาม ปี สิบ ปี แต่วันนี้ผมพยายามจะคิดในระยะ สอง ปี หนึ่ง ปี ให้มันผ่านไปให้ได้ก่อน นะถ้าถามว่าวันนี้เราก็ ทำเสื้อผ้ามา มันก็คงอยู่ในกลุ่มของ Fly Now แล้วมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจุดที่เราก็พอใจมัน นะฮะวันนี้เราไม่ต้องกระเสือกกระสนเอาเสื้อไปขายที่เมืองนอก แต่ว่า ถ้ามีนักท่องเที่ยว เสื้อของเราก็จะขายเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นคนต่างชาติมาซื้อเสื้อผ้าเรา มันก็อาจจะเป็นวิธีการส่งออกอีกแบบหนึ่งนะ ที่แทนที่เราจะต้องเอาเสื้อผ้าไปขายถึงประเทศเขา แต่เขาวิ่งมาหาเรา เขามาซื้อเสื้อเรา แล้วเขาก็จะพูดเสมอ ว่าเออเฮ้ยแบรนด์นี้มาจากประเทศไหน แล้วทันทีที่เราตอบว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยเนี่ยเขาก็จะอืมทึ่งนะ คือใน image เราเนี่ยเขาไม่ได้ตีค่าเราสูงขนาดนั้น แต่ทันทีที่เขาได้สัมผัส ในช็อปของเรา มันเห็นทุกมิติเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีอะไรโกหกได้หรอก เขาก็ชื่นชม นะความชื่นชมตรงตรงนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้ว่าเราจะแตก หน่อแตกแยกกลุ่มยังไง นะที่จริงถ้าพูดในการตลาดเราคงต้องเก็บ segment ตั้งแต่ high สุด จนถึงระดับที่กลางลงล่างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คงเป็นหลักการตลาดง่ายๆ ครับฉะนั้นเรา ก็คิดว่าเออเรามี Fly Now แล้ว Fly Now มันก็มี ดี เอ็น เอ ที่เราจะขยาย นะถ้ามันเป็นต้นไม้ใหญ่มันก็น่าจะแตกกิ่ง มีรากแตกหน่อ เพราะว่ามันเป็นเป็นวิธีการที่ปลอดภัยแล้วก็ ทำได้ไม่ยากนัก นะถ้าจะพูดจริงๆ วันนี้เรามีเสื้อตั้งแต่ สองแสนยันไม่กี่ร้อยบาท แต่ว่ามันก็ตอบโจทย์นะฮะของลูกค้าแต่ละกลุ่ม คนที่ซื้อเสื้อตัวละ สองแสนเนี่ยเขาก็คิดว่าก็คุ้มอ่ะมันอยู่บนบนเวที catwalk on stage มีตัวเดียววัดตัวตัด นะฮะส่งช่างไปดูแลอย่างดี แล้วเขาก็เป็นคนที่ หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะใส่ไปที่ไหนในโลกด้วยความงามสง่า แล้วก็ถึงเสื้อที่เราอาจจะผลิตเป็นหลักหลายๆพัน นะหรือกระเป๋าบางใบเราก็ผลิตออกมาเยอะมาก นะจนวันนี้ถ้าเป็นกระเป๋าผ้า เอฟ เอ็น เนี่ยผมว่าคุณไปที่ไหนคุณก็เจอ ตรงนี้มันก็คงเป็นสิ่งที่เราคิดว่า มันอยู่ในลาย แต่หวังว่าอนาคตถ้าทุกอย่างบ้านเมืองมันดีขึ้นเราคงอยากจะ แตกลายที่ไม่เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของ Fly Now นะฮะเราอาจจะทำอะไรอีกเยอะแยะ นะครับที่จะทำให้ชีวิตของเราสนุก แล้วก็ทำให้เด็กของเราที่เขาโตขึ้นเนี่ยเขาได้ ทำสิ่งใหม่ๆ นะผมว่ามันก็เป็นความท้าทายของชีวิต นะถ้าถามว่าคิดอะไรมันคิดเยอะไปหมดอะวันนี้คิด ต้องบอกว่ามันทำไม่ทัน นะก็เลยคิดเอางี้ คิดแล้วก็ทำให้ได้ก่อน ถ้าจินตนาการอะไรก็จดมันไว้ ถึงเวลาเหมาะควรก็ ปัดฝุ่นมาทำ ผมผมคิดว่าผมโชคดีนะแล้วก็คิดว่า เป็นคนที่ พยายามที่จะทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ในองค์กร นะผมมีพี่ๆที่ร่วมงานกันตั้งแต่สมัยยุคเริ่มต้น นะผมก็อายุมากแล้วบางครั้งนั่งกินข้าวกันเนี่ยก็รวมกัน น่าจะหลักพันละ แต่เราดีที่เรายังมีเด็กรุ่นน้องๆอายุยี่สิบกว่า นะล่าสุดก็มีเด็กชุดใหม่เลยจบมาใหม่ๆคือผมคิดว่าผมให้เกียรติ แล้วก็เคารพในความคิดเคารพในความสามารถของคนทุกกลุ่ม แล้วก็พยายามจะให้ทุกคนทำหน้าที่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราจะบอกเด็กเสมอว่า พี่ๆหลายคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรใหม่เท่าหนูนะ แต่เขามีอะไรที่มีประสบการณ์ที่มากเหลือเกิน น้องต้องเรียนรู้จากพี่ๆ แล้วเราก็บอกพี่ๆเสมอว่าเฮ้ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเหลือเกิน ลองลองแลกเปลี่ยนกันดู วันนี้ ผมเชื่อว่าที่สุดบริษัทนี้อาจจะมีผู้นำอายุไม่ถึงสี่สิบก็ได้ นะฮะที่จะมาดูแลช่วงต่อจากผม ผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมเป็นคนที่คอย balance ดูแลทุกสุข เปิดโอกาสคอยช่วยเหลือคนในองค์กร แล้วก็อยากจะเห็นนะครับว่า กำลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยคือกำลังอนาคตของบริษัทเราก็คือ Fly Now แล้วก็ชื่นชมนะครับ วันหนึ่งเราก็อยากจะเป็นตัวอย่างที่ดี คือคนเก่งเนี่ยผมว่ามัน มันหาไม่ยากหรอก แต่คนเก่งที่ดีด้วยเนี่ยมันต้องฝึกให้เขาเก่ง และฝึกให้เขาเข้าใจว่าการที่จะมีชีวิตที่ดี และจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ เวลานี้ผมคิดว่าจำนวนหนึ่งของเวลาเลยผมทิ้งน้ำหนัก กับการสร้างกลไกที่เขาจะเป็นบุคคลหรือเป็นกลุ่มที่จะรับช่วงต่อจากผม นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กร ไม่ว่าจะเป็น ลูกของผมหลานของผม ซึ่งเราก็ดีนะที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีหลานที่กำลังโตขึ้นมานะฮะแต่ทั้งหมดเราถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำขององค์กรนี้ได้หมด ครับ คือผมว่าผมไม่ได้มีอะไรเลย ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด นะผมผมเป็นคนนครสวรรค์อยู่อำเภอเล็กๆ ชื่อไผ่สาลี คุณพ่อผมค้าพืชไร่ ผมมาเรียนหนังสือกรุงเทพ พ่อก็เป็นห่วง เพราะว่าผมค่อนข้างเป็นเด็กเกเร แต่ว่าผมเป็นเผ่าพันธุ์เกเรที่รับผิดชอบ แล้วเวลาผมมีความมุ่งหวังที่จะทำอะไรเนี่ย ผมอยากทำให้สำเร็จ ผมว่าผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะ แต่ว่าผมเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง และผมเป็นคนไม่ยอมแพ้ ผมอยากจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยให้เราเป็นคนจริงเหอะ จะจริงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และคุณเรียนรู้มัน พระเจ้าจะให้สิ่งที่ สวยงามกับชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องท้อ คุณไม่ต้องบ่น ทุกอย่างในชีวิตคุณมันล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทั้งหมด ถ้าคุณเล็ก คุณทำจากเล็กไปหาใหญ่ คุณต้องรักงานเท่ากับลมหายใจที่คุณมีอยู่ที่คุณต้องหายใจ แล้วถ้าเกิดคุณไม่กลัวที่คุณจะล้ม มันไม่มีอะไรหรอกที่จะทำให้คุณไม่ผ่าน วันนี้ผมเชื่อว่าผมเป็นตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะ ที่ก็เป็นชาวชนบท ผมเป็นคนต่างจังหวัด นะฮะผมรู้จากชีวิตการเป็นเด็กบ้านนอกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด นะผมเติบโตมากับงานวัด และวันนี้ผมก็อาจจะดูไฮโซไฮโซอะไรกับเขาก็ว่ากันไป ทั้งหมดไม่มีอะไร ผมเชื่อว่า ความจนเนี่ยมันกลัวคนจริง ความล้มเหลวมันก็กลัวคนจริง ถ้าคุณจริงและคุณทำมันอย่างแท้จริง ที่สุดคุณจะรู้ เมื่อคุณรู้ คุณต้องทำมันอย่าง มุ่งมั่น อย่าท้อ อย่ายอมแพ้ คุณต้องมีหัวใจแห่งความรู้สึกว่า ต้องสำเร็จอะ และที่สุด วันที่คุณรอมันจะมา แต่เมื่อคุณสำเร็จแล้ว เหมือนกับคุณไปยืนอยู่บนยอดเขาอะ คุณก็เห็นยอดเขาอีกเยอะไปหมดเลยที่คุณอยากไปพิชิตอีก ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ มันสั้นนัก นะฮะ ปรัชญา ประสบการณ์ ความรู้ ความงดงามที่มีความดีให้กับคนในองค์กรต่อครอบครัว ต่อประเทศชาติของเราเนี่ย ผมว่ามันเป็นดวงจิตที่สำคัญที่ทำให้ใจเราดี และผมก็เชื่อนะว่าคนเราตายแล้วต้องเกิดใหม่ ผมแปลกใจว่าทำไมอยู่ๆผมไม่ได้เรียน แล้วผมก็ทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย ผมก็เชื่อดวงจิตแบบนี้มันจะส่งผล ทั้งภพนี้และภพหน้า นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรนอกจากความรู้สึกจากประสบการณ์ อยากให้ทุกคนต้องรู้จริง ทำจริง แล้วก็อยากให้มุ่งมั่นในความสำเร็จ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ แล้วมันจะส่งผลที่ดีของชีวิตของคุณ
อืม